บ่คือไอ้ผู้ลิดเนาะ
นะ
แต่ตอนน้อยๆผู้ลิด
ไป
ก็งง
เออ
ตอนไหนหน่อยผู้อ้วน
สวัสดีครับ ผมชื่อภูภูมิครับ ผมชื่อภูภูมิครับผม
อันนี้คือพวกไปเป็นอย่างไร
บอค่ะ แข็งแรง ไม่ค่อยเป็นอย่างเลย
เป็นอย่างเพราะมันนั่นโตคนโตเนี่ย มันอัน ที่ไล่โจกันสองคนมันเนี่ยหลานกันเนี่ย
ลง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 จึงเอา ลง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 จึง ยิ้มยิ้ม ลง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 จึง เลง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 จึงอุ้ย
ห็นไหม
เอ้ย หัวเราะก็หัวเราะออกมาเลยไม่ต้องแบบกั้นได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องกั้นได้ไหมอ่ะ
ก็เดียวว่าไปเที่ยวน้ำตกกันอยู่เลยเนี่ยบ่อยู่นั่นอยู่เนี่ย แล้วว่าเราไปเที่ยวน้ำตกกันนั่นหรอ
บ่
ว่าตัวแค่ยังโง่เห็นนั่นว่า
สวัสดีตื่น
อันแล้ว
เคยแต่งตัวสวด แลนหยอกกันอีกเมื่อเช้านี้
เออนะคนน่ะ คอยคนน่ะ
ไอ้พลอยเล่นกับน้องนะน้องเล่นด้วยนะ
เออนะคอยคนเออคนน่ะคนน่ะ
ก็เต็มเหรอ
คนน่ะคนน่ะเนี่ยคน
ใช่
คนไทย เพื่อเต็มรู้จักอยู่รู้จักเพื่อเต็มอยู่
เออเนี่ยใช่ใช่เออคนน่ะคอย
เพื่อเต็มแล้วเพื่อเต็มแล้ว
คอยคนคอยคน
เออเออเออน้ำเออน้ำเอาน้ำไม่น้องกินเออ
เดี๋ยวนี้
อำเภอปางศิลาทองครับ
โนกันนอนในบ้านโนตื่นตัวเดี๋ยว
แมน
เด็กคนเออคนละคอยคนคอย
ขี่แต่ที่นี่
ทำการแล้วทำการแล้ว
ไป
ไปเปลี่ยนเพิดไปเข้าห้องน้ำไป น้องเพชรอื้อยัง
อันนั้นเด็กคนละ
เพชรอื้อยัง เพชรจ๋า ผู้อยากไง มาอำเภอปางศิลาทองครับ ว่าแต่ว่ากับบ่ได้มาโดนเด้
อันตัว
แม่นครับ
อันมันพอจะปีแบบหลายปีเราได้เพราะ2 ปี 3 ปีมาสิเนี่ย
โอ้ยมันเล่นอยุดอันนี้
เนี่ยเพื่อน
เขามา แต่ว่าประมาณ3 ปีนี่
บอยมากงานอยู่อันนี้แหม ทุ่งสนนแล้วก็เลื่อยมาเนี่ย
เรียกว่าอะไร
ว่าง2-3 ปีนี่แหละ แม่นครับ ตาม
ไอ้นั่น
เอ้ยไปนั่งกับน้องได้ไงอ่ะ
โอ้ยเลือดกระโปรงขึ้นดัง
เออไปนั่งกับน้องได้ไง
นั่งนั่ง
โอ้ย
ไอ้นั่งนั่งด้วยอ่ะดังคนละคอยคนละคอยคนละคนละ คนละคนละ อันแยบเลยคนละแยบคนละคนละ คอยคนละ
บ้านหินดาดครับ เออ
อันไหนอาจเป็นใครสู้ค่ะ
ฮะ
ใครสู้ค่ะในคนพูดเลย
มันเป็นไล่สดไหม
เดี๋ยว
ไล่สดของไอ้พี่แอน
โอเคโอเค
ไล่สด
โอเค
อยู่อำเภอเดียวกันคนละหมู่บ้าน สนุกไหมเนี่ย
อะไรคนละโอ้โนคนละ
บ้านหินดาดครับ อำเภอปาง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วคนน้องเจ็บแล้วที่เนี่ยเฮ้ยเอาป้านั่นเนี่ยคนดักมันได้คนดักคอย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคนดักเจ็บแล้วเจ็บหัวคนดักคอยคนดัก คนดักคอยคอย
เบาๆนะเบาๆนะ หนูเจ็บไหมเนี่ย
คนดักคอย
หนูเจ็บไหม
คอยคนดัก
ถ้าเจ็บมานี่จะเป่าให้เร็ว
คอยคนดัก
เจ็บเดินมา ปวดขี้เหรอ
ไปไปไป
เพชรขี้หรือยัง
คนดัก
มาลุงพาไปขี้ตรงนู้นมา
ไปไปไปเออไป
ขี้เสร็จหรือยัง
เอาห้องน้ำไปไปไปคนดักคนดักไปคนดักโอ้คนดัก
ขี้เสร็จหนูขี้เสร็จหรือยัง
ไปไป
เอายัง เอารอ
ไป
รอ
ไปที่เอาห้องน้ำ
ไปบ่ ไปเบิ้งบ้านบ่เพิ่นถามบ้าน ซื้อบ้านคือเฮ็ดคือซื้อคาแก่แล้วอ่ะ
อันนั้นยังมา
มื้อนี้ล่ะไปมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวมาส่ง
อันตัว
เขาปิดวงเขาว่า
ใช่ได้กันไปไหวยังตะกอนอยู่เด้ใครไปอยู่คนน่ะน่ะยังว่ากันไปไหวแล้วยังมา
มาอีกแล้วมาจับอีกแล้ว
เออคนน่ะคอย
<laughs> บ๊ายบายคุณหมอพลอยกลับบ้านนะ
เออ
อ๋อนี่จะเป็นคุณหมอ
เออ
เอาคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาดูหน่อยแล้ว หมอมาดูทวดหน่อย พรุ่งนี้ตะวันแดงนครสวรรค์ค่ะขึ้นเที่ยงคืน จองโต๊ะได้ยังเอาคุณหมอมาดูหน่อย อยู่ปางศิลาทองค่ะอำเภอ ปางศิลาทองเอาแม่มันดิบเหรอปลาส้มอ่ะ
ไอ้น่ะ เดี๋ยวป้าจงมัน เอาคนละ
เออเพิ่นเห็นแต่หนูยังไม่เห็นเด้ ที่แรก
ไหนตรงไหนคะ
อ๋อตรงนี้ค่ะ
อัน
ทวดเป็นอะไรวะ ไหนมาดู
ไปละเนี่ยเลี้ยงนั่น อันนั้นไปบุญอะไรเนี่ยดันไปแล้วใช่ไหมเอาคนละ มาละเข้าไป
กลมบึงอันนี้เป่าหรือยัง เป่าหรือยัง อ๋อแม่จับอ๋อแม่จับนี่ไง เอาแม่ออกแม่ออกไอ้หนูจับ เป่ายังเป่าให้ทวดยัง
เป่าเลยเป่าเลย
เป่า
จะกินข้าวกัน ไข่ไข่จัดไปเลย
ปกตินั่งกินไข่ขาว
เอาบอกด้วย ค่อยๆกัดลูกค่อยๆกัด
แม่แกะให้แม่แกะให้ แม่แกะให้ แม่แกะให้
เอาให้คนนั้นเอาให้คนนั้นแอน
มา
แอนให้คนนั้นอีกคนให้คนนั้นอีกหน่วยนึงจ้ะคุณน่ะคนอยู่คุณน่ะ
เทส
มาที่ละมาที่นั่นละมาที่นี่มา
ถึงเลย
เอาคนน่ะ
โอ้ยนาง
ไปยังไปก่อนอีก
มาหาลุงมาหาลุงเอานั่งกับลุงนั่งลง
จ้าพี่เดียว มากินข้าวแล้วจ้า เช่นเคย วันนี้เพิ่มเติมคือแกงเห็ด ทอดหมู คีนบ้างไม่คีนบ้าง ไก่ย่างนี่คือกินได้
ต้มไข่ก็มี
พลอยเอาไข่ไม่พลอย
เอากินผู้ละห่อละเนี่ยให้นั่ง ผู้ละห่อพอนั่ง
พลอยเอาไข่ไหม
รถไข่ที่
พลอยเอาไข่ไหม ทำไงต่อ
ไปเอาน้ำว่านี่อยู่ในหินนี่เราไปเพิ่มไปอย่างนี้ตู้เนี่ยเอามากินกัน
ขวดนมอยู่ในอ่างรถมันบอก ขวดเก้าเท่า
ทำบุญอ๋อทำบุญมี
กินไรเราได้หนึ่ง
นะ
พี่
นั่นน่ะ
เอาวิ่งกลับแล้วแต่นี่เป็น
กลับกันหมู่บ้านเนี่ย
นั่นเหรอ วันนี้วันจันทร์
เอาแม่เป็ด
นี่ที่ผมเรื่องมือ
บอที่แรกอ่ะที่แรกเขาบอกว่า ถ้าลูกออกโรงพยาบาลนั่นสิกลับมากเลยว่ามาเนี่ย
ว่ามันสามารถ
อ๋อ
นี่แค่นั้น
ปกติก็จะมาศุกร์เสาร์
มาขวดไง
ไม่ได้เห็น
มาเด็กคือมันมีบ่อยู่ในตู้เนี่ยมันมีใต้ดินมีบ่น่ะเขาใส่ในใบบ่ตั้งตู้ มันตัว
ข้าง
ล่าง
ข้างล่าง ดึงข้างล่างห้องแช่พักน่ะ
เออน่ะเออต้องคนน่ะ